ช่วงสุดท้ายครับของคิวทอง OnTv ครับโดยปตท.และการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
ครับช่วงนี้ครับก็ติดตามกันเยอะนะครับสำหรับบรรดาแฟนๆที่เฝ้ารอคอยครับในช่วงของเทคนิคสนุกเกอร์กับอาจารย์ต่ายพิจิตรนั่นเองนะครับ
ครับผมไปดูทีเด็ดวันนี้อาจารย์ต่ายมีมาให้แน่นอนครับ เทคนิคสนุกเกอร์โดยต่ายพิจิตร สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน การกีฬาแห่งประเทศไทย
สวัสดีครับพบกันอีกครั้งครับในช่วงเทคนิคสนุกเกอร์กับต่ายพิจิตรนะครับมาตอนนี้ค่อนข้างผมว่าน่าจะสนุกขึ้นนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมตั้งนะฮะลูกนี้นะครับ ผมจะแทงน้ำเงินนะครับ เพื่อมากินแดงอยู่ตรงนี้นะครับจะสังเกตว่าผมตบน้ำเงินยังไงก็บังคับยังไงก็พ้นเขียวไม่ได้แต่ครั้นจะแทงเขียวตบลูกนู้นชมพูก็ขวางน้ำตาลก็เหลืองก็ไม่มีเหลี่ยมแต่เผอิญเนี่ยผมต้องการตบน้ำเงินเพื่อไปกินแดงที่อยู่ตรงนี้จะทำอย่างไร ทีนี้เคสนะฮะผมใช้ว่าเป็นการตบกระโดดเพื่อข้ามลูกที่กีดขวางโดยที่ไม่ฟาว คำว่าไม่ฟาวคือ1นะครับผมแทงขาวไปแล้วนะครับหลังจากขาวกระทบน้ำเงินแล้วเนี่ยขาวจะกระโดดข้ามเขียว กับชมพูครับผ่าน2ชิ่งมากินแดงที่อยู่ด้านล่างทีนี้เทคนิคในการแทงทำอย่างไรผมต้องขออธิบายนะครับว่าการแทงกระโดดนั้นนะฮะสมมุติว่าเหลี่ยมลงอยู่ตรงนี้นะครับมุมสัมผัสเหลี่ยมลงตรงนี้นะครับเวลาแทงกระโดดไปแล้วเนี่ยครับมุมที่มันโดนเนี่ยมันจะโยนอยู่ด้านบนนะครับ นั่นหมายว่ามันจะบางกว่าถ้าวิ่งไปบนพื้นเหลี่ยมลงตรงนี้แต่ถ้าลอยไปเนี่ย ลูกขาวเนี่ยเขาเรียกว่าจะไปโดนกระทบฮะหรือไปเคกหัว ด้านบนของลูกสีเพราะฉะนั้นไม่ใช่เหลี่ยมลงนะฮะจะเป็นเหลี่ยมที่บางกว่าวิธีก็คือเราต้องแทงเผื่อหนาเล็กน้อยเช่นน้ำเงินเหลี่ยมนี้ เหลี่ยมอยู่ระหว่างประมาณ1/2หรือหนากว่านิดหน่อยเวลาเล็งนะครับแต่ด้วยลูกนี้ต้องแทงไซส์ด้วยเวลาเล็งเราต้องเล็งเข้าจมูกนี้นะครับ เล็งให้หนากว่าเหลี่ยม ขาวถ้ากระทบเหลี่ยมลงคือตรงนี้ถูกไหมฮะถ้าวิ่งไปบนพื้นไม่ใช่ปัญหาครับเหลี่ยม1/2ครับ แต่ลูกกระโดดไปฮะลองดูมือผมนะครับ วิ่งไปบนพื้นกระทบตรงนี้ลงแน่นอน แต่ถ้าเราแทงกระโดดเล็งเหลี่ยมเก่าที่เราแทงวิ่งไปบนพื้นขาวจะกระทบตรงนี้ครับจะสังเกตไหมครับว่าน้ำเงินจะวิ่งมาทางนี้ ที่ปลายคิวผมนะครับเห็นไหมฮะบนพื้นกระทบวิ่งมาหลุมครับ แต่ถ้าด้านบนของน้ำเงินครับน้ำเงินวิ่งมานี่ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมต้องแทงให้หนากว่าเหลี่ยมเล็กน้อย นะครับเดี๋ยวค่อยชมดูนะครับ คราวนี้ง่ายๆฮะเราก็จดคิวไปที่ ประมาณเกือบ3 นาฬิกานะครับเทคนิคง่ายๆฮะวางสะพานมือให้สูงนะครับอย่าวางราบเงี้ยวางราบขาวไม่กระโดดนะครับ ยกสะพานมือให้สูงนะครับยกให้สูงแทงเผื่อหนาเล็กน้อยครับจดไปที่เกือบระหว่าง3 กับ 4 นาฬิกานะครับ ส่งคิวให้แรงหน่อยนะฮะเหมือนฮุกอย่างนี้ครับส่งคิวอย่าไปอย่างนี้นะฮะต้องส่งให้แรงและเร็วหน่อยปั้งอย่างนี้นะครับ จะสังเกตไหมครับว่าหลังจากขาวครับผมแทงไปนะครับ หัวคิวครับกระทบขาวขาวจะลอยจากพื้นไปเล็กน้อยนะครับกติกาบอกว่าถ้าขาวนะครับ วิ่งกระโดดไปฮะไปชนลูกสีลูกเป้าหมายที่เราจะแทงนะครับถ้าเคอย่างนี้ลูกสีวิ่งนำหน้าขาวถือว่าไม่ฟาวแต่ถ้ากระโดดไปแล้วครับลูกขาวนำหน้าสีอย่างนี้ถือว่าฟาวเพราะฉะนั้นเทคนิคตรงนี้สามารถไปใช้ในการแข่งขันได้ไม่ฟาวนะครับผมว่าลองซ้อมดูนะฮะสนุกดีครับไม่ยากอย่างที่คิดแล้วครับ
แล้วครับไปซ้อมนะฮะไม่ยากอย่างที่คิดฮะ
ครับยากครับวันนี้ยาก
แล้วก็ใครที่อยากดูเทคนิคย้อนหลังนะครับไปที่เว็บไซต์ทางด้านล่างนี้นะครับก็คือ www.qtongtv.com นะครับซึ่งจะมีรายการย้อนหลังนะครับเป็นเรื่องของข่าวต่างๆนะครับแล้วก็เกร็ดประวัติจากคุณศักดารวมไปถึงเทคนิคสนุกเกอร์ซึ่งไม่น่าเชื่อนะว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ยทำไปทำมามีคนจีนเนี่ยมาเป็นสมาชิกเยอะกว่าคนไทย
นะ
นะ
ก็คงเฝ้าติดตามชมครับแล้วก็ที่สำคัญจะครบล้านคนละล้าน
ครับ ล้านละคนล้านละคน
นะครับ
ครับผมแล้ววันนี้เวลาหมดแล้วครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับขอบคุณบริษัทปตท.จำกัดมหาชนครับ
ครับขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
ครับผมสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ครับวันนี้บก.โจ้ยคิวทองครับผมบีแหลมสิงห์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ